เคยสังเกตไหมครับว่า บางคนเกิดมาชีวิตราบรื่น มีคนรัก มีคนเมตตา มีโอกาสดีๆ เข้ามาเสมอ ขณะที่บางคนแม้จะขยันทำดีเพียงใด ชีวิตกลับดูเหนื่อยหนัก เต็มไปด้วยอุปสรรค พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ชีวิตเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ แต่เกิดจากผลของกรรมและบุญบารมีที่แต่ละคนได้สั่งสมไว้ข้ามภพข้ามชาติ บางดวงจิตเคยบำเพ็ญบุญใหญ่ เคยฝึกฝนจิต และละอกุศล จนพลังแห่งบุญกลั่นเป็นบารมี และบารมีนั้นเองจะติดตามคุ้มครองไปทุกภพทุกชาติ แม้จะลืมความหลังในชาติเดิม ผลแห่งบุญนั้นก็ไม่สูญหาย วันนี้เราจะมาพิจารณาลักษณะของผู้มีบุญบารมีติดตัวมาแต่เดิม เพื่อเป็นแนวทางให้เราได้เรียนรู้ว่า การสั่งสมบุญและบารมีในปัจจุบัน สามารถสร้างชีวิตให้มี ความสงบ อบอุ่น และมีพลังใจที่มั่นคงได้อย่างไร ผมอยากให้ทุกท่านลองถามตัวเองไปด้วยว่า คุณเคยสังเกตความดีที่ติดตัวคุณมาจากอดีตหรือไม่ คุณอยากสร้างบารมีอะไรไว้ให้ตัวเองในปัจจุบัน ลองเก็บความคิดเหล่านี้ไว้ขณะเราฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ ลักษณะคนมีบุญบารมีติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน หนึ่ง มีเมตตาโดยธรรมชาติ ผู้มีบุญบารมีนั้นมักมีจิตใจอ่อนโยน ละมุน และเปี่ยมด้วยเมตตาเป็นพื้นฐานของชีวิต เขาไม่ชอบเบียดเบียนใคร ไม่คิดทำให้ใครเดือดร้อน เพียงเห็นสัตว์เล็กน้อย ก็เกิดความสงสารขึ้นในใจ เพียงเห็นผู้อื่นทุกข์ใจ เขาก็พลันอยากยื่นมือเข้าไปช่วย เมตตาเช่นนี้มิใช่สิ่งที่สร้างขึ้นได้ภายในวันเดียว หากแต่เป็นผลจากการอบรมบ่มเพาะจิตมาอย่างยาวนานในอดีต เขาอาจเคยเป็นผู้ให้ เคยเปี่ยมด้วยความกรุณา เคยให้อภัย เคยปล่อยวาง ไม่ผูกเวร ไม่จองกรรม จิตที่ผ่านการหล่อหลอมเช่นนั้นย่อมละเอียดอ่อนโยนและสว่างไสว ดังนั้นเมื่อได้ถือกำเนิดในภพใหม่ ความเมตตานั้นจึงติดตัวมาพร้อมลมหายใจ ไม่ต้องมีใครบอกให้ทำดี เขาก็ทำดีเอง ไม่ต้องมีใครเตือนให้สงสาร เขาก็รู้สึกได้จากหัวใจ เพราะเมตตาคือกลิ่นหอมของจิตผู้มีบุญ เป็นความงามที่ไม่ต้องแต่งเติม และไม่จางหายตามกาลเวลา ใครได้อยู่ใกล้ก็จะรู้สึกอบอุ่นเย็นใจ เหมือนได้พักในร่มเงาแห่งความดีงามที่แผ่ออกมาจากใจนั้นอย่างเงียบงาม สอง มีความสงบเยือกเย็นในจิต บางคนไม่ว่าชีวิตจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเพียงใด ก็ยังสามารถรักษาความสงบภายในไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาไม่หวั่นไหวต่อคำพูดนินทา ไม่โกรธง่าย ไม่เร่าร้อนตามอารมณ์ของโลก ใจของเขาใสเหมือนสายน้ำสะอาดไหลไปอย่างนุ่มนวล แต่ไม่ขุ่นมัว นี่แหละ คือผลแห่งสมาธิบารมี ที่เคยบำเพ็ญอบรมไว้ในอดีตชาติ เมื่อถึงกาลปัจจุบัน จิตจึงมีแนวโน้มจะนิ่ง ตั้งมั่น และสงบได้โดยง่าย ผู้ที่มีสมาธิบารมีติดตัวมาแต่เดิม มักไม่หลงไหลไปกับสิ่งยั่วยวนของโลก ไม่ฟุ้งสะบ้าน ไม่ตื่นตระหนกกับสิ่งภายนอก เพราะภายในนั้นมีพลังแห่งความนิ่งเป็นดั่งเกราะบางๆที่ห่อหุ้มจิตไว้ ด้วยสติและความเยือกเย็น บุคคลเช่นนี้ เมื่อเผชิญปัญหา ย่อมไม่หวั่น ไม่เร่าร้อน แต่จะค่อยๆพิจารณาอย่างรอบคอบ มองเห็นเหตุและผลด้วยใจที่ตั้งมั่น และก้าวผ่านทุกสิ่งไป สาม มีปัญญาเข้าใจธรรมโดยง่าย บางคนเพียงได้ยินธรรมะเพียงไม่กี่คำ จิตใจก็เข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ราวกับว่าเคยเรียนรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อน เพราะในอดีตเขาเคยใฝ่รู้ เคยศึกษา เคยพิจารณาธรรมด้วยใจจริง ปัญญาจึงค่อยๆซึมซับและฝังแน่นอยู่ในดวงจิต จนเมื่อมาถึงภพชาติปัจจุบัน เพียงได้ยินเสียงธรรมอีกครั้ง ประกายแห่งปัญญานั้นก็ถูกปลุกให้สว่างขึ้นมาเหมือนเปลวไฟที่ถูกลมอ่อนๆพัดให้ลุกโชนงดงาม บางคนเพียงอ่านธรรมะไม่กี่บรรทัด ก็เข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งเกินกว่าคำ บางคนเพียงเห็นเหตุการณ์ธรรมดาในชีวิตประจำวัน ก็สามารถมองเห็นธรรมที่ซ่อนอยู่ในนั้นได้อย่างแจ่มชัด นี่คือผลแห่งปัญญาบารมีที่ได้บ่มเพาะสั่งสมไว้เนิ่นนานในอดีตชาติ เมื่อปัญญาพร้อม เขาจะไม่รีบโทษใคร ไม่โทษโลก ไม่แม้แต่โทษโชคชะตา แต่จะมองทุกเหตุการณ์เป็นครู เป็นบทเรียนแห่งธรรมที่คอยชี้ให้เห็นความจริงของชีวิต เพราะผู้มีปัญญาบารมีติดตัวมาย่อมมองเห็นความเปลี่ยนแปลงตามความเป็นจริง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจสงบ และเรียนรู้จากมันด้วยความอ่อนน้อม ในสายตาของเขาไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า แม้ความทุกข์ก็เป็นครูอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้จิตเติบโตและสว่างขึ้น และเมื่อปัญญาได้เปิดดวงตาเห็นธรรม ความหลง ความโกรธ ความเศร้าหมองก็จะค่อยๆสลายไป เหลือไว้เพียงความเข้าใจที่อ่อนโยนและลึกซึ้ง เป็นแสงแห่งธรรมที่ส่องนำชีวิตให้ก้าวไปด้วยใจอันสงบ ห้า มีคนรักเมตตาและเกื้อกูล ผู้มีบุญบารมีมักมีรัศมีแห่งบุญแผ่ออกมาอย่างเงียบงาม เป็นรัศมีที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา แต่ผู้คนรอบข้างสามารถรู้สึกได้จากใจ เพียงอยู่ใกล้ก็อบอุ่นเพียงได้สบตาก็รู้สึกสงบและปลอดภัย แม้เขาไม่พูดอะไรมาก แต่ผู้คนก็อยากเข้าใกล้ อยากช่วย อยากดูแล นี่คือผลแห่งทานบารมี พลังแห่งการให้ที่ได้บ่มเพาะไว้เนิ่นนานในอดีตชาติ ในกาลก่อน เขาเคยเป็นผู้เสียสละ เคยแบ่งปันสิ่งที่มี เคยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้เช่นนั้นไม่ได้หายไปตามกาลเวลา แต่กลายเป็นพลังละเอียดที่ติดตามอยู่ในจิต ส่งผลให้ชีวิตปัจจุบันอบอุ่นด้วยความอุดมและเมตตา ดังนั้น ผู้มีบุญบารมีจึงมักไม่ขาดสิ่งจำเป็น แม้บางครั้งจะประสบความลำบาก แต่ก็มักจะมีมือดีเข้ามาช่วยอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนฟ้าคอยเปิดทางให้ในยามจำเป็น เหมือนบุญที่เคยสร้างไว้กำลังย้อนกลับมาคุ้มครอง เพราะบุญแห่งการให้นั้นไม่มีวันสูญ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับกลับคืน หก มักมีชีวิตรอดพ้นภัย บางคนเคยผ่านเหตุการณ์ที่ดูไม่น่าจะรอดแต่กลับรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งนั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คืออานุภาพแห่งบุญที่คอยคุ้มครองอยู่เงียบๆดั่งเกราะแห่งแสงที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ห่อหุ้มจิตและชีวิตไว้ด้วยพลังแห่งความดี เพราะในอดีตเขาเคยช่วยชีวิตผู้อื่น เคยปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ เคยให้อภัยแทนการจองเวร และเคยยื่นมือช่วยเหลือในยามที่ใครสักคนกำลังทุกข์ บุญเหล่านั้นไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลา แต่กลายเป็นพลังคุ้มกันภัยที่ตามติดมาในภพใหม่ เมื่อยามเผชิญเหตุร้าย บุญจะคอยผ่อนหนักให้เป็นเบา บรรเทาความทุกข์ให้ผ่านพ้นไปโดยไม่ล้มลง แม้กรรมไม่ดีจะตามมาทัน แต่ด้วยพลังแห่งบุญที่เคยสั่งสมไว้ ผลแห่งกรรมนั้นก็จะถูกลดกำลังลงเหมือนพายุใหญ่ ที่ถูกกรอบให้สงบด้วยสายน้ำอันเย็นของบุญเก่า ผู้มีบุญบารมีติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน จึงมักมีดวงแข็ง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะบุญได้สร้างทางรอดไว้ล่วงหน้าแล้ว ในยามที่คนอื่นอาจพลาด เขากลับรอดอย่างไม่น่าเชื่อ ในยามที่คนอื่นมืดมน เขากลับพบแสงแห่งทางออก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะผลแห่งบุญได้สานสทางแห่งชีวิตไว้ก่อนแล้ว เป็นร่มเงาอันแผ่วเบาที่คอยปกป้องด้วยความเมตตา และย้ำเตือนใจว่า ทำดีเถิดเพราะบุญไม่เคยหายไปไหน
หก ใจโน้มเอียงไปทางธรรม แม้จะอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยวน ผู้มีบุญบารมีย่อมไม่หลงไหลไปกับกิเลสของโลก ใจของเขาจะโน้มไปทางสงบเสมอ เมื่อเห็นคนทำผิด เขาไม่รีบตัดสิน ไม่เกิดความรังเกียจ แต่กลับรู้สึกเมตตา เข้าใจว่าทุกคนต่างอยู่ในเส้นทางแห่งการเรียนรู้ของกรรม เขาจึงเลือกให้อภัยมากกว่าตำหนิ ภายในใจของเขามีศรัทธาบารมี เป็นเครื่องนำทาง ศรัทธาที่มั่นคงในกฎแห่งกรรม ศรัทธาในคุณแห่งพระรัตนตรัย แม้ไม่เข้าวัดบ่อย ไม่ได้ถือศีลต่อหน้าผู้คน แต่เขากลับเคารพธรรมในใจอย่างแท้จริง เมื่อเผชิญความทุกข์ เขาไม่โวยวาย ไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่จะพิจารณาด้วยความสงบว่า นี่คือผลแห่งกรรมเก่า ที่กำลังตามมาส่งผล และใช้ความทุกข์นั้นเป็นครู เป็นบทเรียนที่คอยฝึกใจให้ละเอียดขึ้น อ่อนโยนขึ้น และตั้งมั่นยิ่งกว่าเดิม ผู้มีศรัทธาบารมีจึงไม่ตกอยู่ในความประมาท เมื่อมีความสุขก็ไม่หลงลืมบุญ เมื่อมีความทุกข์ก็ไม่โทษใคร เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ศรัทธาในใจของเขาไม่ใช่ศรัทธาที่หวังผล แต่เป็นศรัทธาที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจในเหตุและผลของธรรม จึงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดง่ายๆ เพราะภายในมีทางสายกลางคอยนำทางอยู่เสมอ เขาเชื่อในความดี และใช้ความเชื่อนั้นเป็นแสงนำทางชีวิต ไม่ว่าพายุจะโหมแรงเพียงใด หัวใจของผู้มีศรัทธาบารมี ก็ยังคงนิ่งสงบ และมั่นคงในธรรม เจ็ด เมื่อได้ฟังธรรมน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลายคนคงเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ เพียงได้ยินธรรมะบางบท น้ำตาก็พลันไหล ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะจิตได้ระลึกได้ นั่นคือจิตเก่าที่เคยเดินบนเส้นทางแห่งธรรม กำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า บุญและบารมีเก่า ยังอยู่ในใจ เพียงรอการรดน้ำ รอการปลุกให้ผลิบานอีกครั้ง เมื่อจิตตื่นเช่นนี้ หัวใจจะอบอุ่น เหมือนกลับบ้านหลังเดิม เหมือนได้กลับไปยังที่คุ้นเคยและปลอดภัย และในขณะนั้นเอง ผู้ที่ตื่นขึ้น จะเริ่มหันกลับมาฝึกตนอย่างจริงจัง เพื่อสานต่อบารมี ที่เคยสร้างไว้ในอดีต เพื่อให้ความดีที่เคยทำไว้ เจริญงอกงามในปัจจุบัน และคงอยู่ต่อไป เป็นร่มเงาแห่งความสงบ และสว่างไสวในจิตใจ แปด มีความถ่อมตนไม่อวดดี ผู้ที่มีบุญบารมีแท้จริง จะไม่โอ้อวด หรืออวดดี ในบุญของตน เพราะเขารู้ดีว่า บุญแท้ไม่จำเป็นต้องพูด ก็สามารถส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ จากหัวใจออกมาได้เอง ภายในใจของเขาเต็มไปด้วยอธิษฐานบารมี และขันติบารมี เขาจึงรู้จักรอ รู้จักวาง และรู้จักยอม ไม่เร่งร้อน ไม่ผลีผลาม และไม่เอาชนะใครด้วยคำพูดหรือวาจา แต่เขาเลือกเอาชนะตนเองด้วยความสงบ ไม่เหยียบผู้อื่น เพื่อยกตน เพราะเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกชีวิตล้วนเวียนว่ายอยู่ในกรรม ความถ่อมตนเช่นนี้ กลับทำให้บุญบารมีของเขาเพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะใจที่อ่อนน้อม ย่อมเป็นทางเปิด ให้บุญไหลเข้ามาได้ง่าย และทุกการกระทำที่เกิดจากใจสงบ และถ่อมตน ก็จะสร้างรัศมีแห่งบุญอันงดงาม ให้ผู้คนรอบข้างได้สัมผัสด้วย เก้า มีความสุขง่ายแม้ในสิ่งเล็กน้อย ผู้ที่มีบุญบารมีเก่า มักไม่ต้องการสิ่งใดมากมาย เพียงได้เห็นรอยยิ้มของผู้อื่น หัวใจก็พลันอบอุ่นและสุขใจ เพียงมีข้าวกินวันละมื้อ ก็รู้สึกอิ่มใจพอเพียง เพราะจิตของเขาเคยฝึกให้รู้จักพอมาแล้ว เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความสุขแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่ขึ้นอยู่กับการรู้จักพอในสิ่งที่มี ดังนั้น แม้เขาจะอาศัยอยู่ในเรือนเล็ก ใจของเขากลับกว้างใหญ่ แม้ชีวิตเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความอิ่มเอมในใจ นี่แหละคือเนกขัมมบารมี บารมีแห่งการละความอยาก บารมีแห่งความพอใจในความสงบ เป็นพลังละเอียดที่คอยหล่อเลี้ยงจิตให้ยืนหยัดอย่างสงบ แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้มีเนกขัมมบารมี จึงมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยน ทำสิ่งที่ควรทำด้วยใจไม่ยึดติด และสามารถพบความสุขได้ในทุกลมหายใจที่เรียบง่าย สิบ เมื่อถึงคราวทำดี จะมีสิ่งอำนวยให้สำเร็จ ผู้ที่มีบุญบารมีติดตัวมา มักมักได้รับแรงหนุนจากธรรมโดยไม่รู้ตัว เมื่อคิดทำสิ่งดี มักจะพบเหตุเอื้ออำนวยให้สำเร็จได้ง่ายดาย ราวกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเปิดทาง คอยชี้ทางให้ก้าวไปในหนทางแห่งความดี เพราะบุญเก่าที่ได้สะสมไว้ ย่อมดึงดูดเหตุแห่งบุญใหม่เข้ามา เหมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดสิ่งดีให้เข้าหา นี่แหละคือสิ่งที่พระท่านเรียกว่า บุญส่งผลหนุนบุญ เป็นกระแสแห่งความดีที่ต่อเนื่องกันไปไม่สิ้นสุด ตราบใดที่เจ้าของบุญ ยังรักษาใจให้บริสุทธิ์ ยังรักษาความดีในทุกลมหายใจ ผู้มีบุญบารมีเช่นนี้ จึงมักพบความช่วยเหลือในยามจำเป็น มักมีสิ่งดีเกิดขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เพราะโชคหรือบังเอิญ แต่เพราะแรงบุญเก่า ค่อยคุ้มครองและนำทาง ทำให้การสร้างบุญใหม่สำเร็จง่ายขึ้น และช่วยให้ชีวิตเดินไปสู่ความสงบ และความเจริญอย่างมั่นคง เมื่อเราฟังเรื่องราวของผู้มีบุญบารมีติดตัวมา เราจะเห็นว่า ชีวิตที่สงบ อบอุ่น และเต็มไปด้วยเมตตา ความเข้าใจ และความพอเพียง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการสั่งสมบุญบารมีทั้งในอดีตและปัจจุบัน สิ่งสำคัญคือ เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำความดีอย่างต่อเนื่อง มีเมตตาต่อผู้อื่น ฝึกใจให้สงบ และมองทุกเหตุการณ์ในชีวิตเป็นครูสอนธรรมะ ก่อนจบบทสนทนานี้ ผมอยากให้ทุกท่าน ลองแบ่งปันความคิดสั้นๆ กับเพื่อนหรือกับตัวเองว่า วันนี้เราจะสร้างบุญบารมีอะไรให้กับชีวิตของเรา เราจะให้อภัยหรือช่วยเหลือใครสักคน เพื่อให้หัวใจเราสว่างขึ้นอย่างไร เพราะทุกการกระทำดีไม่สูญเปล่า บุญบารมีที่เราสร้างในวันนี้ จะคุ้มครองเราและส่องทางให้เราเดินอย่างมั่นคงในวันข้างหน้า ธรรมะสวัสดี